สวัสดีค่ะพบกับเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเมนูปีกไก่ผัดใบโหระพามาฝากนะคะ วิธีทำปีกไก่ใบโหระพาทำง่ายๆค่ะทำมาแล้วอร่อยมากทำกินก็ได้ทำขายก็ได้เมนูนี้ดีมากๆเลยนะคะ มาดูสูตรและวิธีการทำกันเลยค่ะ เตรียมปีกไก่มาค่ะ ปีกไก่นี่เตรียมมาทั้งหมด700 กรัมนะคะ หรือว่าถ้าเกิดนับเป็นปีกก็20 ปีกนะคะ เราใช้ปีกกลางนะคะ ปีกกลางไก่แบบนี้ค่ะล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ของเรานี่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ต่อไปใบโหระพา ใบโหระพานี่ตามชอบนะคะ เด็ดตามชอบล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ต่อไปนะคะ กระเทียมกระเทียมกลีบเล็กกระเทียมไทยเรานะคะ ประมาณ20 กลีบ อันนี้พริกจินดาสดนะคะพริกจินดาสดนี่5 เม็ด อันนี้พริกแห้งพริกแห้งเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ7 เม็ด ต่อไปพริกแห้งเม็ดใหญ่ นะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่แบบนี้5 เม็ดอันนี้มันจะสีแดงแต่ว่ามันจะไม่เผ็ดนะคะ ส่วนอันนี้มันก็จะเป็นพริกเม็ดเล็กที่เผ็ด ส่วนพริกจินดาก็เพิ่มความเผ็ด เพราะฉะนั้นความเผ็ดของพริกสามารถเพิ่มได้ลดได้ตามความชอบของแต่ละคนนะคะ ต่อไปเรามาโขลกส่วนผสมกันนะคะ อันดับแรกเลยพริกไทยเม็ดพริกไทยเม็ดใส่ไป1ช้อนชา ถ้าใครไม่มีพริกไทยเม็ดใช้พริกไทยผงก็ได้นะคะ เกลือนี่ใส่ลงไปครึ่งช้อนชา เราจะโขลกเกลือกับพริกไทยให้ป่นก่อนนะคะ เราตำจนละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะนำส่วนผสมของกระเทียม พริกจินดาสดนะคะ แล้วก็พริกเม็ดเล็ก พร้อมทั้งพริกเม็ดใหญ่นะคะ ใส่ลงไปโขลกเลยค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นก็ได้นี่อันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะ บางคนไม่มีเครื่องปั่นใช้ครก ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้ค่ะ ตอนนี้ตำละเอียดแล้วนะคะ ตักออกค่ะ ส่วนครกนะคะ เอาน้ำใส่ลงไปเล็กน้อย เราจะล้างครกนะคะ น้ำนี้เราไม่ทิ้งค่ะ เราไม่ทิ้งปกติเราทำกับข้าวเราต้องใส่น้ำนี่เราต้องการสีของ พริก ให้แดงๆน้ำข้นครกมันจะสีแดงๆนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำข้นครกเราไม่ทิ้งค่ะ ผสมเอาใส่ถ้วยไว้ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันนี่ใส่ไปพอประมาณ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำพริกแกงหรือว่าเครื่องแกงที่เราตำเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ช่วงที่ผัดอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆก่อน ผัดกระจายกระจายให้หอมๆ หอมมากเลย เครื่องแกงนะคะ ถ้าเราไม่ผัดให้หอมนะคะ มันจะทำให้กับข้าวไม่อร่อย รสชาติกับข้าวมันก็จะไม่แซ่บนะคะ ต้องผัดให้หอมๆให้สุกๆดีๆค่ะ พอน้ำพริกแกงเราสุกดีแล้ว ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ คลุกเคล้าไก่กับพริกแกง เครื่องแกงที่เราโขลกนะคะ ให้หอมๆ ต่อไปนะคะ น้ำล้างครกที่เราตักไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปค่ะ แล้วคนไก่คลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าน้ำมันไม่ท่วมปีกไก่นะคะ เราสามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ให้ท่วมปีกไก่นะคะ พอไก่เราเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ ใช้ฝาหม้อปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ประมาณ 7-8 นาทีนะคะ อันนี้ใช้ไฟกลางๆ ไม่ใช้ไฟแรงค่ะ
ระหว่างที่เราเคี่ยวไก่นะคะ เราก็ต้องคอยเปิดฝาหม้อคนก้นกระทะบ้างค่ะ เกิดเราไม่คนเลยนะคะ ไก่ด้านล่างมันก็จะติดกระทะ นั่นเราต้องคอยคนเป็นระยะระยะนะคะ
ตอนนี้ไก่เราสุกแล้วนะคะ หลังจากไก่สุกแล้วปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียวก็ใส่ลงไปประมาณ1ช้อน ใส่ซอสฝาเขียวลงไปค่ะ ซอสหอยนางรมประมาณ1ช้อน แล้วปรุงรสค่ะ อันนี้ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลย หลังจากปรุงรสตามใจชอบไปแล้วสุดท้ายเลยค่ะ ใบโหระพา ใส่ใบโหระพาลงไป เราค่อยๆใส่นะคะ ใส่แล้วกลับด้าน ยังใส่ไม่หมดนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆคน แล้วส่วนที่เหลือก็ใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนำมาจัดใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วนะคะ นี่คือเมนูปีกไก่ผัดใบโหระพาของเรานะคะทำมาแล้วมันอร่อยมากทำกินเล่นก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้ เป็นกับข้าวก็ได้ หรือจะทำเป็นเมนูเลี้ยงแขกก็ได้ หรือบางคนเอาเมนูนี้มาทำเป็นเมนูค้าขายก็ได้ ตามชอบเลยนะคะ